สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง nineteentarot19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดูความรักของชาวราศีพิจิก เป็นความรักในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนาะ เปิดไพ่มาแล้วในฝั่งของคุณแล้วก็เขาคนนั้นนะคะ เรื่องราวสามารถที่จะสอบฟังกันได้ในฝั่งของเราแล้วก็เขาก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงนี้น่าจะมีความรู้สึกรักใครสักคนหนึ่งมากๆ แต่ว่า เราไม่ค่อยมั่นใจหรือเปล่าเอ่ยบางท่านอาจจะมีความรู้สึกรักแต่ในขณะเดียวกันเหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการดูสถานการณ์ มีบางอย่างที่ทำให้เราคาใจอยู่ในตอนนี้เนาะบางท่านอาจจะมีจุดที่เราอยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะเคลียร์อยากจะถามเขาอะนะคะ แต่ว่าเราอาจจะยังมีความกลัวกล้ามีความไม่แน่ใจ มีความไม่มั่นใจ อาจจะเป็นเพราะว่าลึกๆในใจของเรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็เป็นไปได้ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้พยายามทำเรารู้สึกเหมือนเราต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว สู้อยู่คนเดียว จนทำให้ในตอนนี้เราอาจจะมีภาวะอิ่มตัวเกิดขึ้นไพ่ความรู้สึกในใจขึ้น The World เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงจุดอิ่มตัวอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในหัวใจ บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีช่วงราวการที่เราอาจจะอยากอยู่เดียวๆอยากอยู่คนเดียวในโลกส่วนตัวของเรา ไม่อยากที่จะวุ่นวายกับใครแล้วก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันอาจจะค่อนข้างอิ่มตัวแล้วอะสุขก็อิ่มตัวแล้ว ทุกข์ก็อิ่มตัวแล้ว ก็เลยไม่ค่อยอยากที่จะพยายามอะไรมากมาย แต่ทีนี้ไพ่พลังงานของคุณเป็นไพ่เด็กถือดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมเป็นกุมเมถุน หรือไม่ใครสักคนอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของคนที่เฝ้าคอยสังเกตการดูสถานการณ์ ถึงแม้ว่าเราจะมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของเรา แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ผลีผลามอะไรมากมาย ซึ่งเปิดซ้อนขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรักความรู้สึกของเราที่มีให้กับเขายังเต็มที่อยู่ในใจของเรานั่นแหละ แต่ว่าเราในตอนนี้อาจจะอยู่ในจุดที่เราพยายามจะยับยั้งชั่งใจตัวเองเอาไว้ เพราะว่ายิ่งพยายามยิ่งสู้ก็เหมือนเราสู้อยู่คนเดียวเนาะ ทีนี้พลังงานภาพรวมที่เหลือมีไพ่1ดาบนะคะ5ดาบแล้วก็1เหรียญ ตำแหน่งอดีตขึ้น1เหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกัน ในช่วงที่ผ่านมาบางท่านอาจจะได้รับโอกาสจากใครสักคนหนึ่ง เป็นการหยิบยื่นการนำเสนอที่ค่อนข้างเบาบาง มันอาจจะดูเชื่องช้านะคะ เหมือนไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมาย แต่ว่าเรารู้สึกได้ว่ามันมีอะไรที่ค่อนข้างจริงอยู่ในนั้น ใครสักคนหนึ่งอาจจะทักมาหาคุณ เข้ามาหาคุณ แสดงความจริงใจกับคุณ แบบเบาๆ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเชื่องช้า อาจจะไม่ได้หวือหวาโรแมนติกอะไรมากมาย แต่คุณจะรู้สึกได้ว่ามันมีความจริงอยู่ในนั้นเนาะ หรืออาจจะเป็นตัวของคุณที่รอคอยโอกาส รอคอยความหวัง มีความจริงจัง มีความหนักแน่นให้กับใครสักคนหนึ่ง คาดหวังความสัมพันธ์ที่สามารถจะเติบโตได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่วันมองว่าน่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งเขามาหยิบยื่นอะไรบางอย่างให้กับคุณมากกว่าในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีไพ่1ดาบกับไพ่5ดาบเข้ามา หลายท่านในช่วงนี้อาจจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากเนาะอาจจะมีบ่อยครั้งนะคะที่เรารู้สึกเหมือนเราอยากจะยอมแพ้ตัดใจแล้วพอดีกว่ากับความสัมพันธ์นี้ อยากจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันคลายๆไป เพราะว่าเราไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันโคลงเคลง อยากจะอพยพออกไปจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่มันติดตรงที่ว่าเรายังรักเขาอยู่นี่แหละ ก็เลยทำให้เรายังไปไหนไม่ได้ สถานการณ์ความสัมพันธ์ก็อาจจะยังดูค้างคาแล้วเราเองก็ยังไม่ได้มีพลังมากพอที่เราจะเด็ดขาดกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ขอหนึ่งใบให้5ดาบหน่อยดีกว่า5ดาบคืออะไรเนาะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเรามีช่วงเวลาที่เราทำดีที่สุดแล้วนะคะ The Emperor ไพ่พลังงานหลักของเขา เขาน่าจะมีจุดหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินกับการที่จะเดาใจกับการที่จะเข้าหากับการที่จะรับมือกับเขาอะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานหน่วยงานราชการตำรวจเป็นอาหารหรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะเนาะไพ่ใต้สำรับคุณ9ดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ห่วงภาพลักษณ์ของตัวเอง เป็นคนที่ โฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าสิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาของตัวเองเป็นหลักนะคะ จนทำให้บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาดูละเลยคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรลงไปก็แล้วแต่เหมือนเขาไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็อาจจะทำให้คุณค่อนข้างเครียดได้เหมือนกันเนาะ ขอนึกมาให้1เหรียญค่ะ1เหรียญคืออะไรเอ่ย10ไม้เท้านะคะ1เหรียญของเขาไพ่10ไม้เท้าและไพ่ใต้สำขึ้น2เหรียญซึ่งเป็นไพ่ตำแหน่งอดีตของเขาด้วย หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่ห่างกัน แล้วก็ได้กลับมาคุยกันในช่วงที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน ถามว่าดีไหม ก็เหมือนจะดีนะ แต่อาจจะยังมีความยากลำบาก มีความหนักอกหนักใจ เพราะว่าหนึ่งอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ได้คุยกัน แต่ก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายในช่วงที่ผ่านมา ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นไพ่ The Emperor นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่ในตอนนี้อย่างที่บอกแหละว่าจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่า ตัวเองเป็นหลักเป็นการห่วงภาพลักษณ์หน้าที่ตำแหน่งของตัวเองอะไรแบบนี้ ก็เลยจะทำให้บางทีพอเขาโฟกัสแต่สิ่งที่เขาอยากจะโฟกัสบางทีคุณอาจจะหายไปจากโลกของเขาเลยก็ได้ในบางเวลาเนาะ คราวนี้มาให้ The Emperor ค่ะ The Emperor คืออะไรเอ่ยแต่เป็นไพ่ The Emperor จะเป็นลักษณะของคนที่อยากจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะ บางทีพอเขาโฟกัสเรื่องงานแล้วคุณมีอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะคุยกับเขา อยากให้เขาเห็นอกเห็นใจหรือว่าเห็นความสำคัญของคุณบ้าง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีนะคะ ที่สามารถจะเรียกร้องเขาได้ ถ้าคุณอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับเขา เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง เปิดเผยออกหน้าออกตาเป็นคนที่เขาให้ความสำคัญ คุณสามารถที่จะพูดกับเขาได้ แต่คุณต้องพูดดีๆ ต้องพูดเพราะๆ ต้องไปแบบนุ่มนวล อย่าไปแบบกระโตกกระตากกระโชกกระชาก หรือว่าประชดประชันอันเนี้ยไม่ได้เลยนะคะ กับความรู้สึกของเขาที่เป็นในตอนนี้กับสถานการณ์ของเขา แต่ถ้าคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างอะไรมากนัก เรียกร้องได้ไหม เรียกร้องได้ แต่ว่าอย่ามากจนเกินไป เพราะว่าเขาในตอนนี้เหมือนโฟกัสแต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญ ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณยังไม่ได้สำคัญกับเขาขนาดนั้น ก็อาจจะเป็นการที่เราค่อยๆส่งพลังของเราไปแบบเบาๆจะดีกว่านะคะ ขอหนึ่งใบให้ The Emperor ค่ะ The Emperor คืออะไรเอ่ย Hangman เหมือนคนที่รู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงมาจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาใดๆ ปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้น ถ้าในช่วงที่ผ่านมาเขามีการพูดการคุยหรือว่าให้ความหวังอะไรคุณนะ หวานมองว่าเขายังรู้ตัวอยู่ว่าเขาได้พูดอะไรออกไป ถึงแม้ว่าในช่วงนี้เขาอาจจะดูปล่อยปละละเลย หรืออาจจะดูเหมือนลืมไปแล้วว่าเคยพูดอะไรกับคุณไปบ้าง แต่จริงๆเขายังจำได้นะคะไพ่ตะสองขึ้นหนึ่งเหรียญยังจำได้ว่าเคยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่แค่อาจจะยังไม่ได้ทำอะไรในช่วงเวลานี้ หรืออาจจะรอให้คุณเป็นฝ่ายทวงก็เป็นไปได้นะ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่10ดาบนะคะ4ถ้วย8ดาบแล้วก็2เหรียญมีไพ่2เหรียญเข้ามาตำแหน่งอดีตของเขา หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆในช่วงที่ผ่านมาเหมือนเขาพยายามจะประคับประคองนะคะ อาจจะเป็นการพยายามประคับประคองสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นการพยายามประคับประคองตัวของเขาเองก็ได้ กับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่ต้องเจอ ขอหนึ่งไม้2เหรียญค่ะ2เหรียญคืออะไรเอ่ย ความสัมพันธ์ที่ห่างไปนานถ้าเขา ในช่วงที่ผ่านมานะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยทักทาย แสดงว่าเขาอยากที่จะเลี้ยงความสัมพันธ์ต่อไปนะ ถึงแม้ว่ามันจะยังมีความขึ้นขึ้นลงลงอยู่ก็เถอะนะคะ7ดาบเขายังตัดไม่ได้ ถ้าในช่วงที่ผ่านมามันเคยมีจุดที่เขารู้สึกถอดใจและไม่อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ หรือมีอะไรที่ยากลำบากเกิดขึ้นแล้วเขารู้สึกว่าท้อแท้ จนอยากจะถอดใจแล้วถอยออกไป ไม่ว่าจะเป็นคุณถอยหรือเขาถอยก็แล้วแต่มันมองว่าพอเอาเข้าจริงอ่ะเขาไม่เด็ดขาดพอที่จะตัดทุกอย่างทิ้งไป ยังเสียดายความสัมพันธ์ก็เลยพยายามที่จะทำอะไรบางอย่าง ถ้าในช่วงที่ผ่านมาเขามีจุดที่เขาลองติดต่อมาทักมามาสืบมาส่องอะไรอย่างเงี้ยให้คุณรู้สึกว่าเขายังเป็นวิญญาณล่องลอยอยู่ในชีวิตของคุณไม่ว่าจะมาแบบเป็นรูปเป็นร่างหรือมาแบบล่องลอยก็แล้วแต่ น่าจะเกิดจากการที่เขายังอยากที่จะเลี้ยงความสัมพันธ์นี้ต่อไป เพราะว่ายังเสียดายความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ทีนี้มีไพ่8ดาบเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขา เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่เขารู้สึกอึดอัดมันถูกบล็อกถูกปิดกั้นถูกปิดใจหรือว่า มีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกเหมือนเขาทำอะไรไม่ได้ ซึ่งมาเพราะกับไพ่แฮงแมนแน่นอนละค่ะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าในตอนนี้เขายังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มาก ก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองนะ มาพร้อมกับไพ่10ดาบแล้วก็ไพ่4ถ้วยด้วย สถานการณ์ของเขาในตอนนี้ล่อแร่หรือเปล่าเอ่ย บางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอื่นในชีวิตด้วยนะคะ คือไพ่ขึ้น The Emperor น่ะ อย่างที่หวานบอกแหละว่าเขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินความมั่นคงหรือภาระหน้าที่ตัวเองเป็นหลัก ถ้าในช่วงนี้สิ่งที่เป็นตัวของเขามีปัญหาเกิดขึ้น เขาอาจจะให้ความสำคัญในจุดนั้น แล้วเรื่องบางเรื่องที่เขาคิดว่าปล่อยไว้ก่อนก็อาจจะหายไปจากหัวเขาได้เหมือนกัน เช่นในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ หรือไม่บางความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานานนะคะ สะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียว10ดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้นะส่วนมองว่าบางทีอาจจะเป็นสถานการณ์ชีวิตของเขาในช่วงนี้ที่มีความยากลำบากเกิดขึ้น เลยทำให้เขาไม่รู้ว่าในตอนนี้เขาต้องการอะไร อยากได้อะไร เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ เหมือนคนที่อยากได้นะ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด อะไรคือสิ่งที่มีความสุขอะไรแบบนี้เนาะ ขอหนึ่งใบให้สี่ถ้วยค่ะ สี่ถ้วยคืออะไรเอ่ย อ่านเร็วไปไหมเอ่ย พยายามจะอ่านให้ช้าลงนะคะ แต่บางทีมันลืมตัวนะ แล้วก็อันนี้หวานใช้กล้องใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ได้เสียบไมค์เพิ่มด้วย เป็นไมค์จากกล้องเองเลย ยังไงคอมเมนต์บอกหวานด้วยนะคะ ว่าเสียงมันดังชัดพอให้คุณฟังอย่างง่ายหรือเปล่านะคะ10เหรียญ ช่วงนี้เขาอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของการเงินและความมั่นคงในชีวิตนะ ไพ่ใต้สำคัญควีนถือไม้เท้านะคะ พยายามอย่าทะเลาะและมีปัญหากันดีกว่าในช่วงนี้ เพราะว่าเขาในตอนนี้อาจจะสถานการณ์ไม่ค่อยดี ยิ่งทะเลาะกันยิ่งมีปัญหากัน บางทีอาจจะทำให้ลุกลามใหญ่โตได้เนาะ ห้าถ้วย มันมีอะไรบางอย่างไม่ค่อยได้ถึงใจเขา แล้วเขาก็เหมือนยังก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ หรือบางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เคยมีความหลังครั้งเก่านะคะ อดีตที่เจ็บปวดของเขาอาจจะยังทำให้เขารู้สึกแย่อยู่ ในตอนนี้ก็เลยเหมือนคนที่ดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ โอเค ทีนี้เรื่องของเขาปล่อยเขาไปมาดูความรู้สึกของเขาที่มีให้กับเราดีกว่าเนาะ คือบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เราเพิ่งมาเจอกับเขา ก็อาจจะต้องเช็คดีๆนะคะว่าก่อนที่เขาจะเจอกับเราอ่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเจออะไรมาบ้าง หรือว่าชีวิตจริงๆของเขาว่าเป็นยังไง เราจะได้รู้จักเขามากขึ้น อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจอะไร ในมุมของตัวเองเนาะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในระบบคบกันมานานแล้ว และมีปัญหากันนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าในช่วงนี้เขาดูไม่ค่อยสนใจเลย เหมือนเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเราเลยอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องดูว่าเขามีปัญหาชีวิตหรือเปล่า ตอนนี้เขาอาจจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากนะ เราก็ค่อยๆคุยดีๆกับเขา ก็อาจจะช่วยทำให้สถานการณ์ที่มันตึงเครียดมันผ่อนคลายขึ้นได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นการอ่านโดยรวมไม่ได้แบ่งแยกย่อยแต่ละสถานะความสัมพันธ์ให้ ถ้าคุณอยากจะแยกสามารถไปดูได้ที่คลิปลายธาตุเนาะเป็นคลิปของธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำจะมีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกสามารถไปเช็คได้หวานจะทำไว้2คลิปนะก็จะมีคลิปแรกเป็นของคนโสดคนแอบรักแล้วก็คนที่จบไปแล้วหรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วและอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นของคนมีคู่แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็ไปดูแยกย่อยแต่ละสถานะความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกับคุณได้ แต่ว่าในคลิปนี้สามารถดูได้รวมๆเลยนะคะโอเคมาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกอย่างคุณบ้างนะชาวราศีพิจิก มีไพ่ The High Priestess นะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะ ต่อให้คุณจะเป็นตัวจริงของเขาอะคุณก็จะยังไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่นะวันบอกก่อนเพราะว่าบางทีเขาในตอนนี้เหมือนคนที่โฟกัสตัวเองเป็นหลัก ให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลักเรื่องของตัวเองเป็นหลักนะคะแต่ว่าถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆความสัมพันธ์ไม่เปิดเผย นั่นแหละค่ะก็คือเขาก็จะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณด้วยเช่นกันในช่วงนี้8 เหรียญนะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆเคยรู้สึกยังไงยังรู้สึกอยู่แบบนั้นคือไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือรู้สึกมี passion นะ คือไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์รูปแบบไหนก็แล้วแต่กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณคือ รู้สึกมี passion ค่ะรู้สึก หวั่นไหวในเชิงชู้สาวเหมือนกันอะไรแบบนี้ ควีนถือไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Justice บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะไพ่ใต้ศพขึ้นคิงถือไม้เท้า ภาพที่เขามองคุณเขาก็น่าจะมองคุณเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่มีความสามารถมีเสน่ห์มากๆนะคะในสายตาของเขากับความรู้สึกที่มีเคยรู้สึกยังไงยังรู้สึกอยู่แบบนั้นถ้าเคยเป็นตัวจริงเคยมีความสำคัญก็ยังสำคัญอยู่ถึงแม้ว่าในช่วงนี้อาจจะถูกบดบังด้วยภาระหน้าที่ส่วนตัวของเขาอะเนาะแต่ว่าถ้าที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยหรือความสัมพันธ์ที่มามาหายหาย ตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงทุกอย่างที่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายในช่วงเวลานี้แต่ก็มีความหลงไหลมีความหวั่นไหวในตัวของคุณอยู่นะมาพร้อมกับไพ่ Justice นะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการคิดชั่งใจเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่ก็คิดมาดีแล้วนะกับความรู้สึกที่มีต่อคุณในตอนนี้เนาะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะเขาไม่เพิ่มอีกค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีพิจิกอีกเอ่ย หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวทางด้านกฎหมายก็ได้นะคะ Hermit บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ Devil บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรแล้วก็หนึ่งดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะกับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ หวั่นว่าเขาคิดมากนะ คิดมากคิดเยอะ เยอะเกินเหตุ เยอะเกินไปนะคะ จนทำให้สิ่งที่คิดน่ะเหมือนเป็น เชือกที่มามัด เป็นโซ่ที่มามัดตัวเองเอาไว้ ให้กระดุกกระดิกกระดอกกระแดกไปไหนไม่ได้เลย มีไพ่หนึ่งดาบนะคะ แล้วก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่กับความคิดของตัวเองด้วยนะ สองถ้วย โอเค เขาเป็นคน งงๆหน่อยเนาะ กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ เขาสิ่งที่ชัดเจนในความรู้สึกเนี้ย เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดี ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่มีความหลงไหล มีความหวั่นไหวในตัวของคุณ จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่าอาจจะเป็นเรื่องในอนาคต แต่ในตอนนี้ทุกอย่างเหมือนเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ถ้าเคยสำคัญวันนี้ก็ยังสำคัญ ถ้าเคยรักวันนี้ก็ยังรักอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบางครั้งบางคราวที่เขาจะเหมือนคนที่คิดเยอะ คิดอยู่ในโลกของตัวเอง จนทำให้บางทีคุณรู้สึกว่าคุณเข้าไม่ถึงเขา แล้วก็อ่านเขาไม่ออกเลยนะ ซึ่งหวานมองว่าในส่วนของเขา เขาเองก็คงจะรู้สึกทรมานกับการที่เป็นคนแบบนี้เหมือนกันนะคะ ไพ่ใต้สองเป็นไพ่7ถ้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความฟุ้ง บางทีอาจจะมีความต้องการหลายอย่าง แต่ก็ ยังปล่อยทุกอย่างให้ล่องลอยอยู่แบบนั้น ยังไม่สามารถที่จะไขว่คว้าหรือว่าเป็นไปได้จริงในสิ่งที่ต้องการ หรือการคิดที่จะทำอะไรบางอย่างเนาะ หรือถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นอารมณ์แบบตัวเลือกทางเลือก ชอบคุณค่ะ รู้สึกดีกับคุณ แต่ว่า อาจจะ ยังไม่ถึงขั้นที่จะซีเรียส หรือว่าตัดสินใจเลือกคุณอย่างจริงจังขนาดนั้น คนคนนี้เป็นคนที่เลือกคู่ยากมาก กว่าจะถูกใจ กว่าจะได้ดั่งใจ กว่าจะตัดสินใจใช้เวลานานเหลือเกินนะคะ ก็ทำใจไว้ก่อน ถ้าในตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังไม่ชัดเจน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังลุ่มๆดอนๆอยู่ก็ค่อยๆดูไปแล้วกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาในตอนนี้ต้องการอะไรจากคุณบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก 8ถ้วย คิงถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน อย่าได้ ไปประชดประชันกระแทกแดกดัน เวลาที่ไม่ได้ดั่งใจเขาในช่วงนี้นะ ถ้าคุณยังอยากที่จะไปต่อกับเขาอยู่ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่พยายามจะง้อ หรืออ้อนวอนให้คุณอยู่กับเขา อยากไปใช่ไหม อยากไปไปเลย เขาจะทำแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังอยากที่จะมีเขาต่อไปในชีวิต ยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้อยู่ในกำมือของคุณเนี่ย พยายามคุยดีๆ อยากได้อะไรบอกกับเขาดีๆ ซอฟๆ นุ่มนวล สะกดจิตตัวเองเอาไว้ว่าฉันสวย ฉันหล่อ ฉันเป็นพระเอก ฉันเป็นนางเอก ฉันไม่ใช่มารร้ายนะคะ ชาวราศีพิจิก 7ถ้วย อัศวินถือดาบ เขาต้องการอะไรจากคุณ เขาไม่ต้องการปัญหาค่ะ คือสิ่งที่เขาต้องการมันยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างมากนักนะ แต่ถ้าคุณตัดพ้อต่อว่าเขาหรือทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเหมือนอึดอัดอะ เขาจะพยายามเคลียร์สถานการณ์เหล่านี้ไปเลย เพราะว่าเขาในตอนนี้อาจจะมีเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องที่หนักของเขามากพออยู่แล้วนะคะ ชาวราศีพิจิก คือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าอย่าเอาปัญหามาให้ฉันในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะ ให้คุณได้รับรู้เอาไว้ ทีนี้มาดูคุณบ้างคุณต้องการอะไรจากเขาเผื่อเขาจะเป็นชาวสองที่เข้ามาส่องนะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสอบฝั่งกันนะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะคะ ควีนถือดาบ พร้อมสู้ใช่ไหมเอ่ย ควีนถือดาบ คิงถือดาบ สิ่งที่เราต้องการจากเขาก็คือความชัดเจน สักทีสักทางห้าไม้เท้า เพราะว่าสถานการณ์หลาย ๆ อย่างมันอาจจะทำให้คุณสับสนเนาะ จริง ๆ ไพ่ควีนถือดาบเป็นไพ่ของคนที่เคยอ่อนแอมาก่อนนะ เคยเปราะบางมาก่อน แต่ว่าประสบการณ์สั่งสอนให้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นมา เพราะว่าเจ็บช้ำจนต้องลุกขึ้นสู้นะคะ เราในตอนนี้อาจจะอยู่ในจุดที่พยายามจะใช้เหตุและผลมากกว่าความรู้สึก อยากได้ในสิ่งที่เราต้องการด้วยเหมือนกัน เลยในบางครั้งบางคราวอาจจะเหมือนคนที่มีความใจร้อนเอาแต่ใจหรือว่าการพูดการจาอาจจะไม่ค่อยมีความอ่อนหวานนุ่มนวลมากนักนะคะ2เหรียญ6เหรียญ คุณน่าจะอยากให้เขาทุ่มเทกับคุณมากกว่านี้เนาะให้ความสำคัญเห็นคุณค่าลงทุนกับคุณมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงินเวลาหรือว่าความรู้สึกนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะไปต่อได้ ไม่อย่างนั้นคุณจะรู้สึกสับสนมากเลยกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนาะแล้วคุณในตอนนี้ก็เหมือนคนที่พยายามจะใช้สมองอย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะคะไพ่ใต้สำรับขึ้น5เหรียญบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้น ซึ่งช่องว่างที่เกิดขึ้นนี้จะทำให้เราคิดเยอะคิดมากน้อยอกน้อยใจ เราไม่สบายใจ มันจะทำให้เราค่อยๆสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมา จากคนที่เป็นนางเอกก็กลายเป็นนางมารร้ายเข้าไปเลยนะคะ สิ่งที่คุณต้องการจากเขาคงอยากจะให้เขาทำอะไรบางอย่างให้คุณได้รู้สึก เบาใจมากกว่านี้ วางใจมากกว่านี้เนาะ โอเค ทีนี้ดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่านะคะ ว่าแล้วความสัมพันธ์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย2ไม้เท้านะคะ มีไพ่สองไม้เท้าเข้ามาบางท่านอาจจะคุยกับคนไกลเนาะระยะทางก็อาจจะมีผลในช่วงนี้นะคะ ต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือว่าต่างประเทศเลยก็ได้Chariot ในช่วงนี้ใครสักคนมีการเดินทางหรือเปล่าเอ่ย บางท่านอาจจะคุยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่าง เป็นนักบิน นักแข่งรถวิศวกร หรือคนที่ชอบความเร็วนะคะ หรืออาจจะ ทำงานเกี่ยวทางด้านภาษาก็ได้2เหรียญความสัมพันธ์ยังอยู่ในช่วงของการประคับประคองอยู่นะคะ อาจจะมีการมามาหายหายปลุกปลุกโผล่โผล่ไปไปกลับกลับกันอยู่ในช่วงนี้ แต่ก็ยังไม่ขาดกันหรอกค่ะ ต่อให้จะมีช่วงราวของการที่มีช่องว่างเกิดขึ้นจนทำให้รู้สึกสับสน รู้สึกไม่แน่ใจ รู้สึกระแวง ไม่ไว้วางใจ แต่ว่า ก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่นะ The Sun นะคะ อาจจะมีช่องว่างเกิดขึ้นแล้วทำให้รู้สึกเหมือนมันขยับเข้าไปใกล้ไม่ค่อยได้เลย แต่ว่ายังเป็นการอยู่ห่างๆยังห่วงๆกันอยู่ แนวโน้มความสัมพันธ์มีแต่ไพ่ที่บ่งบอกถึงช่องว่างนะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่นะคะ อาจจะต้องเลือก2อย่างในเวลาเดียวกัน เช่น ความรักกับงาน หรือถ้ามีคนรักมากกว่า1คนก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์เนาะ คือหวานมองว่าเขาในตอนนี้น่าจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความรักเท่าไหร่ ประเด็นของเขาน่าจะอยู่ในจุดที่อยากจะให้ความสำคัญในเรื่องของงาน เรื่องของเงินหรือความมั่นคงของตัวเองเป็นหลัก ภาระหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบนะคะ ก็เลยทำให้ความรู้สึกที่มีต่อคุณอาจจะลดทอนลงไป แต่ถ้าเขามีปัญหาในเรื่องความรักก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้อะไรหลายอย่างมันจบลงไปในช่วงนี้เนาะ คือถ้าคุณกับเขาเคยมีปัญหากันเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานาน บางทีอาจจะมีช่วงหลังการที่เขาโฟกัสสิ่งเหล่านั้น จนทำให้มีภาวะปิดกั้นเกิดขึ้นเป็นไปได้ หรือถ้าคุณกับเขาไม่เคยมี something กัน อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆของเขาที่ยังส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้อยู่นะคะ คือคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบ ถ้ามีความรักอยากจะให้เป็นความรักที่ชนะเลิศอะไม่อยากที่จะคบไปแล้วก็จบคบไปแล้วก็ฟาวแพ้ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ คงอยากจะ เลือกให้ดีก่อน เอาให้มั่นใจก่อน ถ้าเป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่มองว่าคุณใจเย็นๆไปก่อนนะในช่วงนี้ บางทีเขาอาจจะดูเหมือน ดูมีเสน่ห์ ดูมีคนสนใจ เพราะไพ่ของเขาขึ้น The Emperor นะคะ ก็เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็ทำตัวชอบมีเสน่ห์ด้วย ก็คือใครมาคุยสามารถคุยได้หมด แต่การคุยในที่นี้อาจจะเป็นการคุยเพื่อหา connection หรือว่าเพื่อผลประโยชน์ทางการงานการเงินก็ได้ ก็ค่อยๆดูไปก่อนเนาะ อย่าเพิ่งเป็นประเด็นอะไรมากมายดีกว่านะคะ จริงๆไพ่พลังงานหลังคนขึ้นเด็กถือดาบมองว่าคุณในตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่เฝ้าคอยสังเกตการอาจจะเป็นลักษณะของการจับผิดก็ได้ แต่ว่าใจเย็นๆ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกของเรามันครอบงำทุกอย่างไป พยายามเอาชนะอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกเนาะ ทีนี้หวานจะดูไพ่ after ให้นะคะว่าหลังจากที่ เขามีสถานการณ์ที่ดีขึ้นกว่านี้แล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะดีขึ้นตามด้วยหรือเปล่าเนาะ The Star นะคะ สองถ้วย เดี๋ยวก็ดีขึ้น เดี๋ยวก็เข้าใจกัน สองไม้เท้าเห็นไหม ถ้าอยู่ห่างไกลอาจจะมีการวางแผนการเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ หรืออาจจะเป็นการมองเป้าหมายในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้น 10ถ้วยด้วย แสดงว่ามันมีความสุขรออยู่นะคะ ในช่วงนี้ที่มีสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่ ค่อยๆดูไปก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรมากมายนะคะ ทีนี้หวานจะดูเผื่อให้สำหรับคนที่เป็นสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างว่า หลังจากที่เขาผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปแล้วอะ คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่าเนาะ5ดาบ คิงถือดาบ 8ดาบ 4ไม้เท้า มีโอกาสค่ะ ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันปลอดภัยนะคะ ถ้าในตอนนี้คุณรู้สึกว่าคู่แข่งคุณเยอะจังเลย อยากให้คุณใจเย็นๆ ความนิ่งจะทำให้คุณเอาชนะทุกอย่างได้ เพราะไพ่ขึ้น5ดาบนะคะ ถ้าคุณไม่เอาตัวเองเข้าไปวุ่นวายพัวพันกับปัญหา หรือว่าสนใจคนอื่นมากนัก คุณมีโอกาสที่จะได้ประกาศชัยชนะในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าคู่ต่อสู้ของคุณเขาจะล้มหายตายจากไปเอง บางทีอาจจะไม่มีใครทนเขาได้เท่าคุณก็ได้นะ ถ้าคุณมั่นใจในความสัมพันธ์นี้จริงๆ คุณอาจจะต้องใช้สติของคุณเข้าสู้นะคะ ชาวราศีพิจิก แล้วเป็นไพ่คิงถือดาบกับไพ่8ดาบ หัวใจน้ำแข็งของเขาอ่ะจะถูกปลดปล่อยด้วยความจริงใจของคุณ สามารถที่จะทำให้เขา เลิกบล็อก เลิกปิดกั้น เลิกปิดใจกับคุณได้ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก เขามีโอกาสที่จะเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นนะ แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ถ้าจากหน้าไพ่ยังไม่เห็นนะคะ แต่ว่ามีโอกาสที่สถานการณ์มันจะดีขึ้น ก็พอเขาเปิดใจแล้วก็อาจจะต้องมาดูกันอีกทีก็ได้ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่ไม่ไปต่อกับเขาแล้วในวันที่เขาเปิดใจก็มาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จริงๆจากสถานการณ์ที่เปิดขึ้นมาผมมองว่าก็ไม่แย่นะ อาจจะมีช่องว่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะมีจุดที่ไม่ค่อยเข้าใจเลยทำไมถึงเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมั่นคงเลยอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันก็ยังมีความไปๆกลับๆกันอยู่ มันไม่ได้แบบไปแล้วไปรับตัดขาดขนาดนั้น แค่ บางช่วงจังหวะชีวิตก็อาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอื่นบ้างนะคะ จะโฟกัสแต่เรื่องความรักอย่างเดียวมันก็คงจะไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่เขามีปัญหาอะไรที่เขาอยากจะไปให้ความสำคัญ คุณลองค่อยๆดูไปก่อน ถ้าคุยกับเขาได้ลองคุยดีๆนะคะ น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถที่จะทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณได้ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาจะมีความเห็นอกเห็นใจคนที่พูดดีๆกับเขานะ เพราะฉะนั้นคุณก็ลองคุยกับเขาดีๆ บางทีสิ่งที่คุณต้องการที่เคยเรียกร้องไม่ได้ อาจจะเรียกร้องได้ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเรื่องราวสอบฝังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ และตอนนี้หวันมีช่องใหม่นะที่เปิดเพิ่มขึ้นมาเป็นช่องที่จะมา support ช่อง nineteentarot19 ยังไงฝากกด subscribe ช่องใหม่ของหวันด้วยนะคะ ชื่อช่องว่า PiCK ME TAROT 19 นะ ก็จะมีการลงคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่แตกต่างจากช่องนี้เนาะอาจจะทำในเรื่องของสีผม สีเล็บ หรืออะไรแบบนี้ที่เป็นมงคลกับชีวิตของคุณ เป็นมงคลกับความรักของคุณอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางคอนเทนต์ที่สอดคล้องกับของช่องนี้ยังไงก็ฝากติดตามช่อง PiCK ME TAROT 19 ไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย